ข้อคิดหนุนใจ
เวลากับพระเจ้า กษัตริย์ดาวิดทรงโหยหาเวลาส่วนตัวกับพระเจ้า พระองค์ทรงตั้งหน้าตั้งตารอที่จะอยู่กับพระเจ้า เหมือนกับเราตั้งหน้าตั้งตารออยู่กับคนที่เรารัก ผู้เขียนเล่าว่าสมัยที่ลูกชายคนโตยังเป็นแฟนกับภรรยาของเขา หากลูกชายของท่านกลับบ้านดึกก็จะพูดว่า พ่อครับ ผมไม่รู้จริงๆว่ามันดึกแค่ไหน เวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน นั่นเป็นสิ่งที่คนรักรู้สึก คนที่รักกันก็อยากจะอยู่ด้วยกัน และไม่อยากจะแยกจากกัน ลองคิดดูว่าถ้ามีชายหนุ่มพูดกับแฟนของตัวเองว่า ก็อยากจะมารับเร็วกว่านี้นะ แต่พอดีดูข่าวภาคค่ำอยู่ ผู้เขียนนึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นอย่างไร คนที่รักกันก็จะหาเวลาให้กัน นอกจากนี้ คนที่รักกันก็จะหาวิธีติดต่อสื่อสาร เวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเขียนจดหมาย การโทรศัพท์ หรือการส่งอีเมล เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะติดต่อกันให้ได้ ผู้เขียนถามเราว่า เรารักพระเจ้าหรือเปล่า เรารักพระองค์จริงไหม เราให้เวลาส่วนตัวกับพระองค์หรือไม่ เวลาที่อยู่กับพระเจ้านั้นมันช่างยาวนานน่าเบื่อ หรือว่าผ่านไปอย่างรวดเร็ว เรารักที่จะพูดคุยกับพระองค์ และฟังเสียงของพระองค์อย่างตั้งใจหรือเปล่า เมื่อเราหยิบพระคัมภีร์ขึ้น ซึ่งเป็นจดหมายรักของพระเจ้าถึงเราขึ้นมา เราจดจ่อทุกคำพอเรารักผู้เขียนหรือเปล่า ถ้าเรารักบอกว่าเรารักพระเจ้า แต่ถ้าเราไม่รู้สึกอยากจะอยู่กับพระองค์ ความรักของเราก็จะไม่เต็มไปอย่างที่เราคิด เพราะว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะบอกว่าเรารักพระเจ้า แต่เราไม่ชอบใช้เวลากับพระองค์ ไม่ชอบใช้เวลาอ่านพระคำของพระองค์ หรือฟังเสียงของพระองค์ วันนี้เราหาเวลาให้กับพระองค์แล้วหรือยัง
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่